Cancel damage ก็ไม่ออก
ยิงยิงยิงสวย ใครหายตัววะ
หายตัว
นาโคปะ
อ่ะ
เอ้าไม่พิษหมออันนี้ไม่ได้อะ
ตายปะตายแล้ว
อ่ะ ไอ้ผมพิษหมอไอ้กระหนกไม่ได้
งาเว
อะไรนะแต่
เลิฟเลิฟอ่ะเลิฟ
เลิฟล่วงอะดิ
พี่ยึดบ้านแม่งครับ เอาหมอไปยืนป่าไผ่แม่งวะ ทำแดงบ้านแม่งเนี่ยจบๆไอ้เหี้ยไม่ต้องกันวงการบ้าน
ที่หลังแก้ให้ด้วยขอบคุณครับ ดีดีว่ะ
มาตุ้มนะครับตรงกลางบ้านเรา
ไม่มีใครอยู่เลยครับบ้านมัน
ไอ้เหี้ยกระโดดไปโดน12สัตว์ตัวที่หาย
อันนี้เขามายืนตีปั้นทำไมนะ ไม่มี
หมายแก้แล้ว วิ่งโอ้โหไม่ได้ของเลยนะ
ไม่ต้องหลังตูนหลังเกมก็ได้นะมะ
อ้วก
เอาดิตีดิ ปันดิสวยไง ยืนกันทุกตัวไม่ตายเอา
เหี้ย cancel ไป damage ไม่ออกเลย
ไปพีไป
เล่นไหนก็ไม่มีตัวตีเหี้ยโคตรเซ็งเลย โอ้
โอ้
แล้วใครพี่กุ้ยเนี่ย
โอ้โดนเหี้ยเหรอวะเนี่ย
โดนยิงข้างหลังไง
โดนดึงไปหลัง
แก้วผมหน่อย
ต้องบัตรมาคนละที
ครับ
โอ้แล้วทีไม่ตี บัตรนี้สู้ไม่ได้จริงๆเลย
มันนี่บอกให้สัตว์
แหม
เติ้ล ไปไหนเติ้ลมีเคาะกระบาล
แดงหมดใช่ไหมเนี่ยตีเนี่ย
อืม
ไปเหยียบหมอ
ฆ่ากูหน่อย
อ๋อเล่นตรงกลางไม่มันอย่างนี้นี่เอง
ต้องเล่นคนที่คนเยอะ
ในคลิปเขาบอกว่าตรงกลางเล่นกันไม่ได้เลยอะกลับไปเล่นในบ้าน
ตีไป38,000ยึดนีนิ่งวะ
เฮียพวกไม่สนใจเลยเนี่ย
โหบวก12
ตายไหม
เอ้ย ไอ้เหี้ย47,000โอ้โห cancel ไอ้หลาม47,000ไม่ตายป่วยไอ้เหี้ยเกมส้นตีน
โอ้โห
ไปไหน ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหลามยืนอยู่ตรงนู้นตีกูได้ตายเฉย คืออะไร
ไม่มีวิ่งด้วย
ไปไหนกันหมดวะ
บ้านมันพี่
ไม่รู้เว้ย
โอ้โหเลี้ยวตามหมอกันทุกตัว
ไม่เลยอ่ะ
อ๋อ มีแก้
เนี่ยพอออกแล้วมันก็จะมาเนี่ย ออกไปแล้วนะ
โอ้โหติด12
แทงสวย แทงเข้าไปดิ
ตายปะ
สกอร์ไม่ไปไหนเลยครับ
จุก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 เอาไปตัวไปไหน
ตบไอพี่ตบไอพี่ตบ
จะตบสู้มาได้ไงพี่
โอ้ยวัยเจริญพันธุ์นี่มันตัวอะไรอะ
หลุดปะ
กิน
รู้แล้วล่ะพิน มา
ตัวไอ้ดอเดียไง
อยู่ดีๆกูดึงเฉยเลยคืออะไรเนี่ย
ตายปะ
เอ้า
เอออันนี้ก็หลบดีจัง
โง่เหี้ย
เกมแกหน่อย
แกแล้วแกแล้ว
ผมครับ
แกโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ออก
โดน
ไม่รู้ว่าแก้ให้ไปละ
พอมันบ้านเยอะเดี๋ยวมันก็วิ่งออกมาเอง
ผมว่า
กลับไปตีปั้นดีกว่าไอ้เหี้ย
อ้าว มันอยู่เนี่ย
ผมกลับไป
รถถัง
ผมยืนตีปั้นใหญ่ดีกว่า น่าจะมันสุดละ
อืม
สนุกไปไหนเนี่ย
มาแล้ววอดก้ามา
โอ้โหแม่งรอ ไอ้หมอย
นี่แหละ ตีปั้นเหรอ
เออ ไม่มีคนเนี่ยขนาดยืนตีปั้นอย่างนี้ยังไม่มีคนมาสนใจเลยคิดดู ไอ้สัตว์เลย ชีวิต
ไอ้หลัง
วอเหี้ยก็ไปเล่นแต่ในบ้านกูเหมือนกัน
ก็บอกว่าให้เอาหมอวิ่งบ้านจบ
เออเนี่ยมันมาปั้นแล้วมันมาลุมปั้นละ
เออเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นหน่อย
บ้านเรา
หมอแดงไอ้จ้า
อยู่ดีมีสุขดีนะ
จ้าวิ่งกลับมาก่อน
ไหนอะอ้าวไปตอนไหนอะ พวกมีวิ่งปะ มาเถอะเดี๋ยวมันก็วิ่งมาไม่ต้องไปหรอก
เน้นเน้น
เดี๋ยว
พี่พีทแทงมัน
จะว่าไปไอ้คนที่ชื่อแตงโมโดนพวกไอ้เหี้ยหลามแทะโลมมันชอบไปโดนอยู่อย่างนั้นเนาะ
เอาความสุขกันเนาะ
แอดโลมาถึงอะไรวะ
ทั้งแทะทั้งแขวะเอา
ไปไหน
ตายสนุกเอ้ย
สวยมาก
เออ กูถอดอาวุธวิ่งตีพวกมึงกันไอ้สัตว์
พลาดแล้วชูใจ
นี่แน่
เอา damage ใครมาตีกู36,000เนี่ย
ไปแล้วนะ เข้าไปนะ
โอ๊ก
เอาพี่
แดงกระพริบกันนะ
ล่วงหมด
โอ้โหเกือบตาย
หนีมา
หลุดปะ ระวังตัวมันหายตัวเข้าไปนะ
ไม่มีหลุดพี่
พวกมันได้กดอะไรทำไมเลือดมันไม่ถึง27อ่ะ
อ๋อ
เออวิ่งเข้าไป
เนี่ยมึงรอดักไปเลยซ้ายขวาอะไรสัตว์
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมันจะวิ่งออกมา
เดี๋ยวไม่ตายหรอ
พีดิพีดิ
ถอนดีมตายไปหลัง
เออ
ผมจะเอาหมอไว้ตรงนี้แหละดูว่ามันจะตีหมอ
เดี๋ยวชื่อคลิปว่าแบดเดย์เปล่า
มาเด็ก
เออมึงก็ตีหมอกูได้เนาะ
อ๋ออันนี้บังไม่มา
อ้าว
สารคุไม่มา
แบดเดย์ได้ละมั้งหลาม
ปาตะคู่มาเลย
จุ่มแม่งอยู่ตรงนี้แหละพี่แบงค์
ตายแล้ว
นี่ตบ
มาอีกแล้วไอ้หลามขี้แค้น
มันวิ่งมาทำอะไรกันวะตรงนู้นนะ
เออ
มันมีอะไรฮะ
มันไม่มี
ก่อนทำไมกูตายอ่ะ
ไปไหนคงกระพันมา
เปิดฉายา YGBC อะเด็ก
ไอ้ควายไอชีพโง่ไอ้ที่
เฮ้ยไม่ตายด้วยว่ะ
หมอยกูอยู่นี่
แรงหมดปะต้องดูดิไม่หมด
ขามไปเลย Maakham เดี๋ยวจัดการให้บ้าน
นะครับพี่ ดีครับผม
โอ้โห
ยืนคู่หมีมาแวว หมีมาแวว เอาตัวมาให้ตัวเอง
พี่พีท เออเฮ้ยบู12
เลิฟตัวใครวะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะแข่งแล้วเฮ้ย
โอ้เฮียหนูเฮียกูยิงวิตายเนี่ย
ไอ ตีไวผมหมดเมื่อกี้
กูต้องรีบตีเดี๋ยวรีบ
เลือดมัน24,000เอง
ไอ้เหี้ยทำไม70,000ตายกันได้ไงวะ
ติดบู12ด้วยเมื่อกี้วิ่งหนีมาก่อน ขอที่หนึ่งที เออ
วิ่งกันตัวมาให้ตัวเองตีเนี่ยนะ
โอ้กำลังไปสองตัวสารคุไปแล้ว
เยอะ
ตายแล้ว
ไอ้สินมึงยังไงไหวหรือเปล่าโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไปแทงอีกอ่ะ
อ้าว วิ่งมาแทงก็ตายเอง
ไอ้ภูเก็ตมันดีเยอะขนาดเป็นแม่ทัพเลยนะ
อีสัตว์วัดกาแซกเนี่ย
เฮ้ยไม่เลือดปั้นไม่ลดเลยอะสกิลลัก
โอ้โหมันเพิ่งเกิดเมื่อกี้
ความไวเป็นของปีศาจนะพี่ พี่ต้องแบบเกิดปุ๊บตายปั๊บอะไรเงี้ย
รถถังไปได้สกอร์เลยวันนี้
เราเป็นนินนะเราต้องแบบเก็บ damage ดิพี่
อยู่ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
วอดก้าวิ่งหมดกลางทาง
อย่าแทงเอาคิ้วดิ
ผมพิษแล้ว
แย่ว่ะ
มันมองหน้าไงพี่
ไม่พิษดี
ไม่มีคนมาเลยเหรอ
ถ้าคุณพิษคุณก็ได้คิวเป็นหมู่แล้วเมื่อกี้
ไม่จริงไม่จริงเพราะเมื่อกี้ผมยืนมองหน้ามันอยู่
นินพี่นิน
เหรอ
เออมองหน้า
เล่นตรงไหนวะ
เล่นในบ้านมัน ไม่มีใครวิ่งเลยเหรอวะวันนี้
เตะกู
แบงค์ไปเลยก็ได้ไปเล่นเถอะเดี๋ยวเบื่อ
โอ้ยข้างในไม่มีอะไรทำพี่คนแม่งเยอะจัดตีไม่ทัน
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วไอ้ต่อยหมอย
เอ้าเหี้ยหนกตีกูไม่ตาย
ไปแสนหนึ่ง
ไอ้สัตว์
พี่ตูนช่วยด้วย
เอาดิเอาดิพิษแล้วเอาไฟ
หูหูนัวจัดบ้านมันอะนัวจัดพี่
กูจะยิงไอ้บอม
ใจหรือหมดอะไรวะเนี่ย
มาแล้วรถถัง
ใจไปไหนอะ
รถถังแม่เย็ด
ไม่
รถถังแม่เย็ด
หลังหักไปสิ
จะวิ่งไปตรงนี้ทำไมจังวะ
มาแล้วมาแล้ว
แข่งแล้วแข่งแล้ว
วอดก้า
หมด
หมด
เที่ยง
ไม่ได้จับ
ตัวเหอะยามหยุดยามหยุด
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วสาระคุสาระคุ
ไปละ
ยึกยักยึกยัก
แล้วหมอยมาแล้ว
เออ
ต่อยหมอยต่อยหมอยงกระปานงกระปานโอ้ยล่วง
รถถังรถถังถังระเบิด
อ๋ออยู่ในบ้านแม่งหาอย่างนี้นี่เอง
อะไร ไปดิ
มามาอาราคูมา17,000
โอ้ฮันเขาวิ่งไปอะไรกันตรงนั้นสองตัววะทำไม
ทำแดงอ่ะ
มาเลยสัตว์
ชีวิตพวกมึงจะวิ่งตีแต่หมอกันเลยไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเจอธนูสองตัวกูไม่วิ่งไปตีแล้ว
ไม่ทันวายวะ
หมอวิ่งไปเสิร์ฟอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้เบื่อว่ะ เจอเหี้ยอะไรเนี่ยฮันวิ่งไปเสิร์ฟอีกตัวหนึ่งอ่ะ
กดหัวไม่ทัน
ต่อยหมอย
มาต่อยหมอยมา เอาติดคือไอ้สัตว์
มึงเป็นใครมาจากไหนนะแบบแทงกูทีเดียวโดนเนี่ย
มาดิกนกมาดิ
เป้าหมาย
ไอ้บอมวิ่งไปอีกตัวหนึ่งนะ
โดนไล่ใครวะอ๋อ มิโกะจบปั้น
เราคนละชั้น
มันได้แทงทีหนึ่งเอายาย
พี่พีชดูดิพี่พีชดูที่หนึ่งดิพี่พีช
อะไรนะ
ดูที่หนึ่งดิ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่วะ
วันนี้เห็นน้องมายิ้มได้ใครที่ได้ความสุข
โอ้ยเหี้ย
บอกเล่นทันแล้วมีความสุขพี่ก็ดีใจด้วยบอก
แล้วทำไมหมอสกิดรักแจกไป10 ตัวแบบนั้นนะ
ฮะ